สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า แอดมินให้อยู่ที่ สาม กับ สี่ นะครับผม สำหรับแนวทางในรอบเฉพาะกิจมา สี่สอง สำหรับในรอบพิเศษนะครับผมมาสายเบิ้ล สามสาม และก็ สามเจ็ด สำหรับในรอบปกตินะครับผม หกสาม เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ เจ็ดห้า นะครับผมในรอบปกติ แอดมินจะคัดลงกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบหก ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะอยู่ที่ สี่ กับ ห้า สี่มี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด แล้วก็ สี่ แปด สำหรับ ห้า นะครับผมมี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก และก็ ห้า แปด สำหรับตัวกันนะครับผม สามสอง สำหรับเบิ้ลมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมมีสามสี่หนึ่ง ศูนย์สี่สาม หนึ่งห้าสาม แล้วก็สองห้าหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ